ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับ แล้วก็ <coughs> ยินดีต้อนรับ ผู้นิยมสะสมพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเหรียญนะครับ เหรียญหนึ่งนะครับที่เดี๋ยวผมเกริ่นก่อนก็คือเหรียญรุ่นนี้เราเรียกว่าเหรียญ รุ่นไตรภาคีนะครับ ออกที่ วัดอมฤตนะครับอำเภอผักไห่นะครับอยุธยา นะครับ เป็นเหรียญ เรียกว่าเหรียญหลวงพ่อสำริดรุ่นหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ย เหรียญนี้เนี่ยปีออกปี 2521 นะครับ ซึ่งผมเกริ่นอีกนิดว่าคนที่ส่วนใหญ่มาดูนะครับหรือติดตามในช่องผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือมาจาก การที่ติดตามพระเครื่องของหลวงพ่อกวยชุตินทโล แล้วก็ ผมก็บอกเลยนะครับว่าถ้าใครอยากมีทริค นะครับหรือวิธีการเอาไปดูเหรียญของท่าน จริงๆแล้วเนี่ยการดูเหรียญนะถ้าเราเข้าใจธรรมชาติในการสร้างเหรียญนะครับเราก็สามารถ ดูพระเกจิอื่นๆนะครับและเข้าใจเครื่องมือการผลิตในแต่ละยุคแต่ละสมัยเราก็สามารถดูเหรียญเกจิคณาจารย์ทั่วประเทศนะครับโดยที่เราไม่ต้องจำตำหนิอีกต่อไป นะครับคืออย่างนี้ สัก5ปี10ปีที่แล้วเนี่ย15ปีก็ได้ ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับใครเอง ทุกคนเองที่อยากเล่นเหรียญนะครับอยากสะสมเหรียญ หรือใครก็แล้วแต่ที่ใครอยากเข้ามาซื้อขายเหรียญ นะครับก็โดนมักจะรุ่นพี่ท่องจำตำหนินะครับแต่ละเหรียญก็ท่องตำหนิตรงนั้นท่องตำหนิตรงนี้นะครับ ซึ่งเราเองก็ไม่รู้หรอกเราท่องมาทำไมแต่รู้ว่าท่องแบบนี้แล้วเราสามารถที่จะหาได้ นะครับเอามาขายได้แบบนี้ นะครับ แต่ต้องบอกว่าทุกวันนี้การยิ่งเรายิ่งท่องตำหนินะครับเราก็มีโอกาสที่จะโดนพระเก๊สูง นะครับเพราะว่าเทคโนโลยีในการ ที่จะ ทำเหรียญ Copy แล้วก็ Copy สิ่งที่มันเป็นตำหนินั้นนะครับ ออกมาได้เนี่ยเหมือนของแท้นะครับซึ่ง ถ้าเราท่องแต่ตำหนิเราก็จะมองข้ามสิ่งอื่นๆนะครับก็คือวิธีการสร้างเหรียญ เพราะว่าถ้าเราเข้าใจวิธีการสร้างเหรียญนะครับเราก็จะดูแยกเก๊แท้ได้นะครับสร้างเหรียญแท้ยังไงนะครับแล้วก็ไปดูว่าสร้างเหรียญเก๊ยังไงนะครับลองนึกเอาว่า ถ้าคุณอยากสมมติเหรียญเนี้ยสมมตินะครับเหรียญนี้ราคา1ล้านบาทมันเย้ายวนไหมครับ เย้ายวนนะครับโอ้ถ้าก๊อปปี้ไปเนี่ยขายสัก100,000เนี่ย มันก็โคตรคุ้มเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองนึกดูว่า ถ้าเป็นเรา ถ้าเราอยาก ก๊อปเหรียญนี้ขาย เราจะทำยังไง นะครับระหว่างถอดพิมพ์กับแกะบล็อกใหม่ อันไหนเร็วกว่ากัน และอันไหนมันทำได้ ง่ายกว่านะครับ <coughs> คือบางคนเนี่ยอาจจะได้ยินเกี่ยวกับเหรียญนะเหรียญหน้าไม่เหมือนอย่างที่เขาเล่นนะครับ ก็ตีเก๊นะครับซึ่งแท้เหมือนกันแต่ บางเกจินะครับมีการแกะหลายบล็อกนะครับมีหน้าหนุ่มหน้าแก่หลายหลายอันหลายหลายหลายหน้า นะครับ ถ้าเราอยาก Copy วิธีการง่ายสุดเร็วสุดนะครับและเหมือนสุดก็คือการถอดนะครับ ถอดเขาเรียกว่าเหรียญถูกถอด เหรียญถูกถอดมันก็คือความคมชัดมันจะหายจาก ของแท้เนี่ยหลายๆเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับ อ่ะ ทีนี้ผมย้อนให้ฟังก่อน เหรียญแท้กรรมวิธี นะครับ การทำเหรียญแท้ลองมาฟังดูคือเหรียญแท้เนี่ยปี2521นะครับปี2521ลองนึกเอาว่าถ้าเราจะ Copy นะครับสมัยนั้นมีคอมพิวเตอร์ยังครับ ยังถูกไหมยังเพราะฉะนั้นเนี่ยตัดไปได้เลยว่า ถ้าเหรียญ จะถอดนะครับมันก็คือการถอดซิลิโคนนั่นแหละนะครับ ทีนี้ผมจะพูดถึงว่าถ้า พระแท้นะครับวิธีการสร้างเอาของปีนั้นก่อนปีอื่นยังไม่พูดถึง ปี2521นะครับวิธีการสร้างเราจะสร้างเหรียญหนึ่งเหรียญเนี่ยนะครับเราจะสร้างเหรียญหนึ่งเหรียญเนี่ย หน้าเกจิคณาจารย์นะครับ เราไม่มีคอมถูกไหม เราไม่มีคอมเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีในการเอาคอมเอาภาพในคอมมา อะไรก็แล้วแต่ที่จะเอาไปสู่ บล็อกได้มันไม่มี วิธีการเดียวนะครับวิธีการเดียวก็คือการเขาเรียกแกะ นะครับใครเคยแกะผลไม้ไหมครับแกะผลไม้เนี่ยนะครับเราเคยเรียนใช้มีดแกะสลักเนี่ยนะครับแล้วก็แกะไว้บนผลไม้ให้เป็นรูปต่างๆนะครับเช่นกัน นะครับบล็อกพระเนี่ยเหล็กกลมๆเนี่ยครับเขาก็ใช้ เหล็กแหลมนะครับเหล็กแหลม แกะ ทั้งตัวหนังสือแกะรายละเอียดหน้าของหลวงพ่อ นะครับ ไอ้คำว่าแกะบล็อกสดอ่ะมันจึงเป็นวิธีการที่หลายๆคนที่เขาเอามาสอน นะครับสอนให้เราดูว่าการแกะบล็อกสดแกะยังไงนะครับอ่ะลองมาตามกันเอาเรื่อง การแกะบล็อกสดนะ ค่อยๆดูนะครับ ลองดูที่หน้าหลวงปู่โต๊ะนะครับ วิธีการที่เราจะดูการแกะบล็อกสดนะครับก็คือเรานึกว่าเราลองนึกจินตนาการดูว่าถ้าช่างเขาเอาเหล็กนะครับ เหล็กแหลมๆนะครับค่อยๆแกะพิมพ์ แกะรายละเอียดบนบล็อกเนี่ยสิ่งที่ตามมานะครับสิ่งที่เกิดตามมามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือร่องรอยของการ แกะค่อยๆเซาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เขาแกะนะครับคุณดูธรรมชาติของหน้าคนเนี่ยนะครับในตานะครับเส้นหน้าผากใบหูเส้นผมนะครับ ร่องแก้ม สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นมีรายละเอียดนะครับมีรายละเอียดเยอะแยะมากมาย ผมจะลองตะแคงให้ดูนะครับ ลองดูนะครับ ดูตั้งแต่เส้นหน้าผากท่านนะครับ เส้นหน้าผากท่านในตา นะครับจะมีร่องรอยของการแกะแต่ผมลองใช้กล้องให้ดูนะ เห็นไหมครับ ลองดูในตาท่านริมฝีปากท่าน นะครับมันจะมีร่องรอยของการแกะ เส้นผมเส้นละเอียดละเอียดนะครับ ใบหู นะครับคมชัดไหม นะครับ ทีนี้ผมลองวางแล้วผมจะลองขยายเยอะๆนะ ลองดูครับ แม้แต่ถุงใต้ตานะครับถุงใต้ตาท่านเนี่ย นะครับเขาก็ยังแกะรายละเอียดได้อย่างสวยงามนะครับมีรายละเอียด คือมีริ้วรอยนะครับเส้นเสี้ยนเล็กๆนะครับ ดูที่จีวร นะครับ คมชัดแล้วก็อย่างไหล่ท่านเนี่ยไหล่ข้างนี้เนี่ยนะครับ ไหล่ข้างนี้เนี่ย นะครับมันก็จะมี รอยนะครับรอยที่เขาซ้อเหล็ก ซ้อบล็อกเนี่ยนะครับให้มีริ้วรอยนะครับเหมือนของจริง ลองดูที่หลวงพ่อคงบ้างนะครับอันนี้แกะได้เหมือนหลวงพ่อคงมาก ดูในตานะครับในตาคมนะครับ ลองดูที่ เส้นหน้าผากนะครับ เส้นหน้าผากเนี่ยจะคมนะครับไม่ตื้นเบอร์นะครับแล้วก็สังเกตร่องแก้มท่านนะครับ ร่องแก้มคมแกะได้ลึก มีริมฝีปากแม้แต่ ส่วนของริมฝีปากท่านนะครับเนี่ย ก็ยังมีแกะเส้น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 เล็กๆลงมานะครับ สิ่งเหล่านี้มันเกิดจากการใช้เหล็กนะครับเซาะเหล็กเหล็กก็เซาะเข้าไปลองดูนะครับ จมูก ในตาท่านนะครับ เส้นหน้าผาก เดี๋ยวผมขอ ย้อนกลับมาหน่อย อันนี้มันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ดูนะครับ เนี่ยร่องจมูก ใบหู คือรายละเอียดในดูที่ไหล่ครับ เห็นไหมครับ มีรายละเอียดการแกะ ใช้เหล็กแกะ ดูที่หลวงพ่อสุดกันบ้าง เห็นไหมครับ เส้นข้างจมูก ริมฝีปากท่านนะครับแกะได้คม มีเส้นผมนะครับแกะเส้นผมได้ละเอียด ในตาท่านมีเม็ดตาได้ไหมครับเห็นไหมครับ ไหล่มีรอยเหล็ก นะครับเห็นไหมครับ คือไหล่ที่เปิดอ่ะเป็นเนื้อมนุษย์เนื้อคนเนี่ยเห็นไหมครับเห็นยังมีเส้น การเซาะเหล็กนะครับเซาะบนบล็อกเนี่ยเซาะบล็อกนะครับ ลองดูข้างนี้มั่งเห็นไหมครับ เรื่องใบหน้าผมจะให้ดูนานนิดนึงเพราะว่า มันเป็นง่ายมากเพราะว่าถ้าถอดเนี่ยมันก็จะเบลอนะครับเห็นไหมครับรายละเอียดมีหมด ถือว่าแกะได้ดีมากนะครับต่อไปดูเรื่องตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นแท่งการแกะเนี่ยมันจะมีรอย เขาเรียกแกะ ดูที่หลวงพ่อสุดก็ได้ ซึบมองเห็นไหมครับ ผมได้ตะแคงเห็นไหมครับตัวหนังสือเรียบร้อยนะครับเป็นสัน ลองดูเห็นไหมครับ ดู คืออย่างนี้การแกะเนี่ยเขาก็จะแกะที่เขาเรียกมันจะมีรอยบนตัวหนังสือครับรอยแกะ แล้วก็เวลาปั๊มเนี่ยคือมันจะคมนะครับเป็นสันคม ดูที่หลวงพ่อคงบ้างนะครับเห็นไหมครับอย่างพอพานคุณดูที่พอพานก็ได้เป็น มีแกะคมมาก นะครับ เดี๋ยวผมลองซูมให้ดูนะครับ <laughs> มือผมสั่น ผมพยายามจะให้ดูตัวหนึ่งดูที่พอพานก็ได้ดูตัวหนังสือครับธรรมชาติตัวหนังสือ นะครับเป็นแท่งคม นะครับดูด้านหลังกันบ้าง นะครับด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นยันของแต่ละเกจินะครับยันตีนิสิงเห ยันของหลวงพ่อคงอันนี้ของหลวงพ่อสุดนะครับแล้วก็ตรงกลางเป็นหลวงพ่อสำริดนะครับทีนี้ลองดู ความคมชัดนะครับในการแกะ เนี่ยอันนี้แกะสดนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ฐานพระสังเกตไหมครับจะมีรอยแกะอยู่ นะครับรอยขูด นะครับ เม็ดบัวติดชัด นะครับสังคติท่านก็ติดชัดนะครับ ดูตัวหนังสือ นะครับผมจะให้สังเกตดูอย่างตัวหนังสือเนี่ยก็สำคัญ นะครับคมชัด เป็นสันนะครับ เป็นแท่งนะครับสังเกตเวลาตะแคงเหรียญดูเนี่ยนะครับมีรายละเอียดอย่างองค์พระก็มีรายละเอียดนะครับยันตะกร้อของหลวงพ่อสุดเนี่ย สังเกตดูได้ครับว่าถ้าเป็นถอดเนี่ยมันก็จะเบลอมากนะครับรายละเอียดเนี่ยจะไม่คมขนาดนี้นะครับ คืออะไรก็แล้วแต่รายละเอียดแต่ยิบขนาดนี้เนี่ยถ้าถอดมาเนี่ยเบลอหมดนะครับ ลองดูยันที่หลวงปู่โต๊ะนะครับ อันนี้ของหลวงพ่อคงไหมครับเส้นคมชัด คือผมมาให้รายละเอียดให้อย่างนี้นะครับว่า สังเกตในการถ้าแกะก็ดูรายละเอียดในองค์พระ ในตัวหนังสือนะครับมีรอยแกะไหมนะครับถ้าของถอดมันก็จะตื้นเบอร์ นะครับ สังเกตอย่างฐานพระเนี่ยครับนะครับมีรอยแกะ เป็นเส้นๆเล็กๆนะครับ รายละเอียดสังคติใบหน้าท่านติดชัดใบหูติดชัดเป็นสัน นะครับ ดูหนังสือ ต่อไปบนพื้นเหรียญนะครับพื้นเหรียญเนี่ย คือสมัยก่อนเป็นบล็อกแกะสดเนี่ยบางทีจะเกิดเส้นเสี้ยนนะครับเราเรียกบางคนก็เรียกว่าบล็อกสายฝนมั่งอะไรมั่งมันก็คือเสี้ยนบนองค์พระ ก็คือการแกะเดี๋ยวนะครับ อย่างนี้ดีกว่า แล้วผมจะแคง เสี้ยนเนี่ยครับ จะเห็นเส้นเสี้ยนเล็กๆก็คือเสี้ยนที่เหล็ก การแกะบล็อกนะครับการขูดบล็อก เส้นเสี้ยนคือถ้าของถอดเส้นเสี้ยนพวกนี้จะไม่ให้ติดนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือสันนะครับ สันเนี่ยควรจะคมไม่ล้มนะครับ ถ้าเจอขอบล้มๆเนี่ยก็คือโอกาสเก๊สูงนะครับ ต่อไปหูเจาะนะครับ หูเจาะก็ควรจะเป็นการเจาะ กระแทกแล้วก็ทะลุเพียงครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ <coughs> เส้นเสี้ยนบนรอยเหยียบเหรียญเนี่ยบางเนี้ยบางคนเขาเรียกรอยเหยียบเหรียญเนี่ยครับ เนี่ย รอยเหยียบเหรียญนะครับมันก็คือ มันแกะ นะครับ แกะเช่นกันเป็นรอยกระแทกนะครับ เช่นกัน นะครับ ถ้าของที่ถอดมันก็จะเบลอนะครับตื้นเบลอ ง่ายๆก็คือของที่เก๊เนี่ย นะครับของเก๊ก็คือจะรายละเอียดมันจะน้อยมากนะครับจะตื้นเบลอนะครับโดยเฉพาะเราสังเกตดูอย่างในตาท่านเส้นหน้าผากนะครับของเก๊ถอดมาก็ไม่ค่อยติด เส้นผมถอดมาก็ไม่ค่อยติด นะครับเส้นเสี้ยน บนใบหน้าท่านเนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่เราสังเกตนะครับตะแคงเหรียญดูนะครับพยายามตะแคงเหรียญดู แล้วเราก็จะเจอรายละเอียดนะครับ เห็นไหมครับแม้จะเป็นส่วนร่องแก้มเป็นส่วนโหนก ใบหน้าท่าน นะครับเส้นผมเนี่ยพวกนี้เป็นคือสิ่งที่เราควรสังเกตดูว่า มันคมชัดไหมนะครับ ถ้าของเก๊ส่วนใหญ่ถอดไม่ค่อยติดแล้วครับ ไม่ติดเลยแหละ รายละเอียดพวกนี้ดูของหลวงพ่อคงนะครับ เช่นกัน นะครับตั้งแต่ในตา นะครับ เส้นหน้าผากใบหู ริมฝีปากท่านนะครับโหนกแก้มพวกนี้จะมีรอยเซาะเหล็ก นะครับแล้วก็ตัวหนังสือก็ควรจะเป็นแท่ง นะครับแล้วก็มีรอยแกะ นะครับมีรอยแกะนะครับวิธีการแกะบล็อกเนี่ยผมก็สอนในคลิปของเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อกลวยไปแล้วนะครับ ก็ลองเข้าไปดูวิธีการแกะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นร่องรอยเชิงช่าง นะครับสิ่งที่หลงเหลือเวลาเขาแกะบล็อกเนี่ยนะครับมันก็คือ ทำให้เราค้นหาเหรียญได้ ง่ายดายโดยที่เราไม่ต้องจำตำหนิพิมพ์นะครับตำหนิก็คือสิ่งที่มันเกิดจากการ แรงกระแทกอย่างเช่นบล็อก อย่างเช่นเหรียญมีตัวอักษรแตกพวกนี้ครับมันก็คือรอยแรงกระแทกนะครับบล็อกอะมันเกิดจากเหล็กที่มันกระแทกกันนะครับ มันมีโอกาสที่จะ แตกอยู่แล้วมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ก่อนที่จะแตกมันก็คือไม่แตกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เหรียญเนี่ย มันก็จะ มีทั้งแตกและไม่แตกนะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะเราก็ควร <laughs> ถ้าเอาสวยสำหรับผมนะครับไม่ใช่เหรียญมีตำหนิ นะครับบางคนบางค่ายเขาก็เล่นเหรียญตำหนิแพงนะครับก็คือ คนไม่ค่อยเข้าใจว่าจริงๆแล้วน่ะ เหรียญที่ไม่มีตำหนินั่นแหละคือเหรียญสวยสมบูรณ์นะครับก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่อยากสะสมเหรียญแล้วก็ วิธีการแบบนี้ก็คือดูเหรียญนะครับปี 2521 ของหลวงพ่อกวยได้เช่นกันเพราะว่าสร้างปีเดียวกันวิธีการสร้างเหมือนกันก็แกะบล็อกสดเหมือนกันใครเจอ แกะรายละเอียดแบบนี้นะครับเรียกว่า กำผ้าจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ ก็ เป็นแนวทางเล็กๆนะครับในการสะสมเหรียญนะครับเพราะว่าเหรียญจริงๆแล้วไม่ยากนะครับเหรียญถ้าเราเข้าใจเรื่องวิธีการสร้างง่ายมากนะครับโดยเฉพาะ เจอเหรียญถอดหรือ <coughs> เหรียญแท้ที่แกะบล็อกสดนะครับรายละเอียดตรงนี้ลองฝึกดูหรือลองเอาเปรียบเทียบเหรียญที่ไม่ดังของบ้านเราครับเหรียญเกจิไหนก็ได้ข้างบ้านเราที่เขาไม่เล่นกันก็ได้ปีเดียวกันลองเอามาดูครับเหรียญแท้ๆเก็บไว้ในซองที่เขาไม่เล่นกันองค์10 บาท20 บาท เอามาดูครับเนี่ยวิธีการสร้างเหมือนกันเหรียญละร้อยกับเหรียญละล้าน มันก็คือวิธีการดูเหมือนกันนะครับก็ฝากไว้นะครับแล้วก็ท้ายคลิปแล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่ คอมเมนต์นะครับ แตกต่างหรือเห็นด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอบคุณจากใจจริงนะครับแล้วผมก็หวังว่าแนวทางนี้คุณก็ไปฝึกดูนะครับก็จะทำให้เราหาพระแท้ได้ไม่ยากโดยที่เราไม่ต้องตำหนิอีกต่อไปนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณจากใจจริงผมชัชเมืองจันท์